บอกเลขซ้ำเด้นี่ มีแต่ผัก ต้องไปเก็บไกลจากพุ้นนะ ข้างบ้านแม่นหมด ผักชีล้อม มีหลายอย่างอยู่ที่ข้อยบ่ฮู้จัก สิแม่นผักหยังแหน่ อันนั้นก็ข้างนั้นก็หม่องจอดรถข้อยนั่น แม่นหมดแล้วค่ะนี่ เป็นหมู่บ้านเนี่ย พุ้นน่ะ ฝั่งพุ้นก็แม่นถนนใหญ่แล้วค่ะ รถแล่น ประเทศสวีเดนเมืองน้อยๆ เมืองหมู่ข้อยอยู่มันเมืองน้อยๆ หนึ่ง อันนี้ก็ประตูบ้านข้อยมันก็เข้าได้สองทาง หม่องนี้นำ อันนี้หลังบ้าน ข้อยก็เลยสิย่างเข้าไป เนี่ย มันเป็นซุ้มจั่งซี้ล่ะ เวลาแดดออกขาวมันสิเป็นดอกไม้ขาวเต็มเลยเด้เนี่ย งามงาม มันก็เป็นซุ้ม แล้วก็ย่างเข้าไป ย่างเข้าไปก็หม่องนี้ก็ห้องเก็บของ ห้องเก็บเครื่องมือหม่องเพิ่นเฮ็ดงานนั่นล่ะ หม่องเพิ่นเฮ็ดงาน เครื่องมือเฮ็ดงานลาว หม่องนี้ก็ห้องเก็บข้าวข้อย เครื่องเย็น ตู้เย็น เก็บกับข้าวไว้หน้าสโนว์หิมะ อันนี้คือเครื่องครัวข้อยนี่ ข้อยไปซื้อร้านใหญ่มา ข้อยก็มาเก็บตุนไว้ให้กิน นี่แหละค่ะนี่ ไปซื้อมาไว้ ชูรส ชูเล็ด ผักบุ้ง หมี่สี่ใบ หน่อมงหน่อไม้ น้ำตาลแหน่ ข้อยก็ซื้อมาตุนไว้ นี่แหละค่ะนี่ แนวอยู่แนวกินบ่ให้ขาดจักเทื่อ มีฮอดบักมี่ ข้อยซื้อบักมี่มาไว้ บักมี่กับหน่อไม้ เอาไว้เทศกระเพาะปลา ใบยานาง ใบยานาง อันนี้ก็บักมี่ เวลาข้อยอยากกินซุปข้อยก็เปิดกระป๋องต้ม อันนี้ก็พริกแกง อันนี้ก็ปลาแดกค่ะนี่ ปลาแดก ปลาแดกตำบักหุ่ง ข้อยซื้อมาไว้สามขวด อันนั้นเป็นถุงๆ นั่นปลาแดกข้อยเอามาแต่บ้านเฮานั่น กระเทียม กระเทียมเจียวข้อยซื้อเป็นกระปุกมาไว้นี่ เพราะมาเจียวเอามันอบเฮือน มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันอันนั้น เอาแนวรวดเร็ว เอาแนวถนัดถนัดโลดข้อย นี่ละ ห้องเก็บของลาวฝั่งนี่ ฝั่งข้างในนี่มัน แนวเก็บแนวอยู่แนวกินข้อย เครื่องปรุง อาหารไทยๆ บ้านข้อยนี่ล่ะ หมดแล้วค่ะ นี่เครื่องไม้เครื่องมือลาวแม่นหมด นี่ก็หม่องนั่งกินกาแฟเพิ่น เพิ่นกำลังแต่งหม่องนั่งกินกาแฟ แต่ว่าบ่ทันได้เอาผ้ามาปู ผ้ายางมาปู โพกผ้า ฝนมันตกเขาก็เลยบ่ปู นั่งซุมกัน Jag tänker att vi måste måla.
Oh.
Nej. Du kan öppna den. อันนี้ก็หม่องเก็บเบาะลาวนี่ นี่ เวลามีแขกมาลาวก็เอาเบาะมานั่ง ลาวสิทาสีใหม่อยู่ สีเก้าอี้ใหม่ มีแต่ต้นไม้หมด แต่ว่าต้องบ่ได้จักดอก ก็มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว บู๊ย มีแต่ต้นไม้เต็มหมดเฮือนข่อย ต้นแอปเปิลจ้ะ ต้นแอปเปิลงามงาม โฆษณาแอปเปิลได้อเด้อนี่ ผู้ใดอยากซื้อกิโลบ่แพงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิส่งไปให้ทางเครื่องบิน <laughs> สวีเดน สวีเดน บ้านน้องโทนี่